จั่งใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางมาทางบ้านของน้องเมฆเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิเข้าไปถ่ายคลิปน้องเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็น้ำท่วม อู้ พ่อแม่พี่น้อง พ่อโคน่าก็หยุดฝนก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกอย่างแฮงเลย พ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย FC ของเฮาก็คือสิคอยติดตามหรือว่าคอยรับชมอยู่หั้นแหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าไปมื้อนี้บ่ได้เนาะ ก็มื้อหน้าพ่อโคน่าก็สิไปให้คือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ฝนตกแฮงหลาย พ่อแม่พี่น้อง น้ำท่วมทางท่วมถนน พ่อแม่พี่น้อง ไปมาสัญจรก็ลำบาก พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักน่าแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อน้องโคน่าบ้านเฮาอีกแล้วทุกคนเลยเนาะ โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องพ่อโคน่าอีกคือเก่าคือเดิม เติมพลังทุกครั้งที่พ่อโคน่ามาถ่ายคลิป พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก่อนอื่นพ่อโคน่าก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้พ่อโคน่าแหน่เด้อทุกคนเลยเนาะ โดยมื้อนี้ก็เดินทางมาทางบ้านของน้องเมฆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับน้องเมฆนี่ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหรือว่าบ่ได้ไปทำงานนั่นเอง พ่อแม่พี่น้อง พ่อโคน่าก็เดินทางมาทางบ้านของเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง ก็จะมาถ่ายทำอัปเดตเรื่องหัวใจของน้องเพิ่น พ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้บังเอิญว่าฝนตกตั้งแต่มาแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเลย ก็เลยถ่ายคลิปบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้พ่อโคน่าก็เลยถ่ายฟ้าถ่ายฝนให้พ่อแม่พี่น้องทาง FC ของเฮาได้เบิ่งกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนนี่ตกแฮงหลาย พ่อแม่พี่น้อง ประมาณตกตั้งแต่ 10 โมงครึ่ง พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้ว รวบรวมเข้ามาก็เป็น 2-3 ชั่วโมงแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็เลยถ่ายทำบรรยากาศฝนตกให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งซา พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนแฮงแฮง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนทางบ้านห้วยเมาเนาะ โดยมื้อนี้พ่อโคน่าก็อยู่ทางบ้านห้วยเมาน้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อยู่ทางบ้านของน้องเมฆเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สาวเปิดใจเนาะ สาวเปิดใจไปแล้ว พ่อแม่พี่น้อง ก็ทางหนุ่มๆ ก็อยากจะคุยนำสาวเมฆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือสาวเมฆนี่ก็ไปแต่ละมื้อก็เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ไปถ่ายทำเพิ่นเนาะ โดยมื้อนี้พ่อโคน่าก็เลยมาทางบ้านน้องเมฆเพิ่น แต่ว่าฝนตกแฮงหลาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งลมทั้งฝน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ถ่ายทำบรรยากาศให้เบิ่งเลย พ่อแม่พี่น้อง แบบสดๆ เลยเนาะ โดยถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะ อยากจะกดเบิ่งหรือว่าติดตามเบิ่งทางช่องพ่อโคน่า พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทั้งลมทั้งฝน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งได้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศแบบธรรมชาติ ฝนตกแฮงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย แฮงหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากกลับกะกลับบ่ได้ อยากไปบ้านของน้องเมฆกะไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้านน้องเมฆกะยังคั่นทุ่งนาไปอีกทางพุ้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะยังไปบ่ฮอด กะเข้าแวะเวียนอีกบ้านหลังหนึ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปส้นฝนก่อนเนาะ โดย ทางตะเว็นขึ้นนี่สิบ่เห็นฮอดต้นไม้พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแรงเหลือเกินเนาะ โดยก็เลยถ่ายทำลงทางใต้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวก็กำลังออกใหม่ๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาโลนฝนนี่ก็คือสิเป็นแนวใหม่เลยเนาะ คุณสาวเนาะ ทาง FC ของเฮาก็คอยติดตามเบิ่งอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้มาฮอดแล้วก็ยังเข้าไปหาทางน้องตุ้มเพิ่นบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฝนตกลัดทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศทางทางเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้ำท่วมทาง
<laughs> น้ำท่วมเนาะ หนทางอันนี้กับน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าพ่อคนหน้าสิกลับบ้านได้บ่บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้ำท่วมเบิดแล้วถนนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางพุ้นละ แต่อีกอยู่ไปอยู่มาสงสัยสิท่วมป่าข้าวแหละเบิ่ง ป่าบ่เท่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ตกหลายๆ ชั่วโมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ่อคนหน้านั่งอยู่นี่ก็พักเมื่อยสักพักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนแต่กี้แต่ก่อนก็บ่เคยมีแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่มาปีนี้นี่ตกทุกมื้อทุกมื้อเลยพ่อแม่พี่น้อง 5 มื้อ 6 มื้อก็แล้ว ก็ตกนำอยู่นี่พ่อแม่พี่น้อง ก็ติดต่อไปเรื่อยๆ เนาะ บอกว่าวันที่นู่นที่นี่ว่าจะหมดฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันได้เบิดสักทีเนาะ โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทาง FC ของเฮาก็คอยเบิ่งคลิปน้องเมฆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกแรงหลายพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พ่อโคน่าแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อโคน่านี่สู้ชีวิตอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าฟ้าจะลงฝนจะตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าสิท้อถอยเนาะ บ่มีวันที่จะท้อถอยที่ว่าบ่ไปพ่อแม่พี่น้อง ต้องไปทุกมื้อเนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง มื้อหน้าฝน โอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกแฮงหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาเซาอยู่ทางช่องตารางบ้านของทางไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังสิเดินทางไปถ่ายคลิปน้องเมฆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็พอดีฝนตกพอดีเลย แฮงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พ่อแม่พี่น้อง น้องเมฆเพิ่นก็คงสิพักผ่อน เพราะว่าพ่อหัวหน้าก็ได้โทรเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นอยู่เฮือนเนาะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ มื้อนี้พ่อน้องเมฆเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาถ่ายทำอัปเดต หรือว่ามาถามเรื่องหัวใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ทาง FC ของเฮาให้มาถามเนาะ โดย FC ทางฝั่งไทยพุ้นแหละพ่อแม่พี่น้อง สนใจของน้องเมฆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สนใจน้องเมฆเนาะ อยากเอาไปเป็นชู้เป็นแฟน หรือว่าอยากเอาไปเป็นคู่ครองพ่อแม่พี่น้อง ก็ให้พ่อหัวหน้ามาถาม พ่อหัวหน้าก็มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็แต่ว่าฝนตกเนาะ ก็ยังบ่ทันฮอดพ่อแม่พี่น้อง หาก็มาฮอดครึ่งทาง ใกล้ที่ทางเข้าบ้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกลงมาประมาณตั้งแต่ 10 โมงครึ่งพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิเข้าบ่าย 2 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จักชั่วโมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง 2 ชั่วโมงกว่าๆ พ่อแม่พี่น้อง เข้า 3 ชั่วโมงแล้วเนาะ โดยฝนนี่ก็ถือว่าปีนี้บ่ใช่ย่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกดีหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีนี้เนาะ ไปมาไสก็ลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางถนนหนทางของเฮานี่ก็เปอะเปื้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ก็สงสารทางพี่น้องทางภาคเหนือของเฮาพ่อแม่พี่น้อง สปป.ลาวเนาะ ก็น้ำท่วมน้ำเขื่อนแตกพ่อแม่พี่น้อง ก็หลายจุดหลายบ่อนเนาะ ก็ตกระกำลำบากเนาะ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ส่งกำลังแรงใจไปซอยคนประเทศเดียวกันพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ให้ไปซอยเหลือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ส่งกำลังใจไปเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามืดไปทั่วทุ่งนาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งลมทั้งฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พายุเข้าอีหลีพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นวันที่ 22 เนาะ ก็ข่าวเพิ่นก็ทั้งพยากรณ์อากาศก็เตือนประชาชนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ทั้งลมทั้งฝนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่พยากรณ์อากาศของเฮาก็ตรวจสอบเนาะ ก็คุณภาพที่แท้จริงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลมเป็นตาย้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ้นน่ะ ลมแน่ฝนแน่ ฝนก็แฮงนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากกลับบ้านก็กลับบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกเนาะ มีแต่ส่งกำลังใจมาให้พ่อโคน่านี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้พ่อโคน่าก็ส้นอยู่ตารางกระท่อม เถียงไผก็บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้อง ฝนแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปยับหม้อจ้อจั้นเข้ามา ฝนก็สาดนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เทิงลมพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้นไม้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มองหาหยังบ่เห็นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพู้นหลังคาสีส้มๆ นั่นก็ไกลกันประมาณ 50 เมตร นี่ก็ยังบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เถียงคนแต่ละเถียงนี่ก็อยู่ประมาณ 50 เมตรพ่อแม่พี่น้อง แต่บ่เห็นเนาะ มืดท่วมไปเบิด เพราะว่าฝนมันตกแฮงเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพ่อแม่พี่น้องไปตรวจสอบบรรยากาศธรรมชาติเนาะ บรรยากาศฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะน้ำท่วม น้ำอยู่ในเดิ่นในถนนพ่อแม่พี่น้องก็เหมือนอยู่ในหนองเลยเนาะ พุ้นน่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำท่วม มีแต่สิหาปลาอยู่ในตามถนนแหละบาดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ คอยลงไปทางใต้พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกเป็น 2-3 ชั่วโมงผ่านมาพ่อแม่พี่น้อง น้ำบ่ท่วมก็อยู่บ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนหยังแฮงแท้พ่อแม่พี่น้อง มีหยังมีหยังก็บ่เหลือพ่อแม่พี่น้อง น้ำท่วมน้ำสุเนาะ โดยจั่งใดก็โอเคเลยพ่อแม่พี่น้อง พ่อโคน่าก็ได้ถ่ายทำบรรยากาศฝนตกให้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกได้ชมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฝนกำลังแฮงอยู่พ่อแม่พี่น้อง เวลา 13 นาฬิกาหรือ 14 นาฬิกา ทางฝั่งไทยหรือว่าทางฝั่งลาวก็บ่ายโมงหรือว่าบ่าย 2 โมงยามเว็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอขอบมกขอบใจทาง FC เด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมฝนตกแบบหนักๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่องพ่อโคน่ามาตลอดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พ่อโคน่าเว้าบ่ม่วนบ่นวลหู เว้าบ่ถูกบ่ต้อง เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี